สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำหรีดต้นไม้นะครับซึ่ง แต่ก่อนนี้ผมก็ ขายต้นไม้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามัน ก็ไม่คุ้มทุนนะครับเนื่องจากว่า เวลาเราขายต้นไม้มันก็ไม่ใช่ขายดีนะ มันก็มีตายบ้างอะไรบ้างผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการ มาเป็นการขาย เป็นหรีดต้นไม้นะครับ ซึ่งเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยก็ จะไม่ค่อยมีใครคิดถึงเรื่องของการ เอาต้นไม้มาทำพวงหรีดนะครับ แต่หลังจากที่ผมทำไปนะฮะก็มี ผู้สนับสนุน เข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับสาเหตุที่มีข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาอุดหนุนผมก็เนื่องจากว่า ผมทำงานอยู่ที่นี่นะครับก็เลยมีคน ส่วนหนึ่ง รู้จักกันนะครับแล้วก็อาจจะด้วยความเกรงอกเกรงใจนะครับลองสั่งดู ก็อาจจะ มีข้อดีกว่าการสั่งหรีดก็คือผมส่งให้ถึงที่นะครับแล้วก็ ถ้าสั่งเยอะๆนะครับก็ไม่ได้คิดค่าส่งอะไรเพราะฉะนั้นก็จะสะดวกนะครับแค่สั่งผมก็วิ่งส่งได้ทั้งจังหวัด นะครับ วันนี้ก็มีงานที่วัดชัยมงคลนะครับอำเภอเมืองสมุทรปราการ มีผู้ที่สั่งหรีดเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเป็นงานเดียวเลยนะครับเป็น บิดาของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่านหนึ่งนะครับ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับก็มีข้าราชการในสังกัดนี้สั่งหรีดกันเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาไปดู ขั้นตอนการทำนะครับ รวมทั้ง ถึง หน้างานเลยนะครับถึงการเอาต้นไม้ไปส่งนะครับ อันนี้เป็นต้นโมกนะครับ งานนี้เขาสวด5วันนะครับ ประมาณวันที่5เนี่ยโมกต้นนี้ก็จะออกดอกเต็มต้นเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่บานดีนะครับผมก็เลยเลือกต้นนี้นะครับ ครับวันนี้ก็มีผู้สั่ง หลายราคานะครับแล้วก็ จำนวน หลายต้นด้วยกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาต้นไม้ที่ให้มีความหลากหลายนะครับ ในภาพนี้จะเป็นสนหอมนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับอยู่ในกระถางขนาด15นิ้วนะครับก็ห่อกระถาง ผูกโบนะครับแล้วเดี๋ยวไปติดป้ายที่หน้างาน เพื่อให้เห็นว่า ใครเป็นผู้สั่งนะครับ ตัวนี้เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ อันนี้เป็น สายหัวใจเศรษฐีนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะก็ห่อผ้าโปร่งสีดำ นะครับ ด้านในก็ยังมี ล่ำซำไปหนึ่งต้นนะครับ มีไซคอมแพค ด้านนี้เป็นไซจีนนะครับ ไซจีนมีไซคอมแพค นะครับอันนี้มีช้อนเงินช้อนทองนะครับ ช้อนเงินช้อนทองที่ เสียบยอดไว้กับไซเกาหลีนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น หมากเหลืองนะครับ หมากเหลือง3ต้นนะครับ หมากเหลืองก็ใส่กระถางขนาด15นิ้วไว้นะครับอันนี้ก็ เลี้ยงไว้ประมาณปีเศษๆนะครับ มีโมกพวงอีกต้นหนึ่งนะครับ โมกพวงนี้ก็เลี้ยงประมาณ2ปีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ถึงตอนไปส่งแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวิธีการ จัดส่งนะครับการติดป้าย แล้วก็การเรียง อย่างไรนะครับให้ดู สวยงามนะครับ เสร็จงานแล้วทางวัดก็จะได้ต้นไม้นะครับไว้ จัดสวนหย่อมในวัดนะครับเพื่อให้เกิด ความสวยงามนะครับปรับสภาพภูมิทัศน์ในวัดนะครับคือท่านใช้หรีดต้นไม้ ก็ไม่เกิดการสูญเปล่านะครับมาต่อยอดได้นะครับทำให้ทางวัดนั้นมีต้นไม้ประดับนะครับ ครับกำลังเดินทางไปส่งนะครับเต็มรถพอดี นะครับก่อนที่จะไปส่งเนี่ยต้อง มัดให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้น อาจจะเสียหายได้นะครับ มัดล็อกไว้เลยนะครับเพื่อ ไม่ให้ กิ่งหักนะครับ อันนี้ก็มัดแล้วนะครับ ไปไม่ไกลนะฮะก็เลยไม่ได้คุม20 ต้นพอดีนะครับเต็มรถ ครับ ครับตอนนี้มาถึงวัดชัยมงคลแล้วนะครับ ศาลา3นะครับ ศาลาที่3นะครับ เดี๋ยวก็หาที่วางให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยว ก็จะถ่ายให้ท่านดูนะครับขั้นตอนวิธี การติดป้ายนะครับแล้วก็ การ ส่งมอบงานนะครับก็คือจะต้อง ถ่ายป้ายให้กับคนสั่งแล้วก็ถ่ายป้ายหน้างานนะครับเพื่อจะได้ไม่ผิดงานแต่งานนี้ไม่ผิดนะเพราะว่า สั่งมา งานเดียวเลยนะครับทั้งหมดวันนี้บนรถนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเอาลงนะครับต้อง ใจเย็นนิด เพราะว่า มันถูก อัดมาแน่น อันนี้จะเป็นเหล็กที่ใช้สำหรับมัดต้นไม้ พอเอาลงแล้วจะ รู้สึกว่ารถไม่น่าจะเอามาหมดนะฮะ กระบะนิดเดียวแต่ว่าเรา อัดแน่นมานะครับ วันนี้วัดก็ได้ต้นไม้เยอะหน่อย รับเหล็กนะครับ พี่ปาล์มรับเหล็กหน่อยลูก เฮ้ยหนูช่วยกัน พงสองคนพงสองคน สองคน สองคนเดี๋ยวไปปล่อยล่วง ให้ไหวพี่สีไม่ต้อง เดี๋ยวให้พี่พงษ์ช่วยสองคน ครับตอนนี้ก็ส่งงานเสร็จแล้วก็มีลูกค้านะฮะที่สั่งหน้างานนะครับ เป็นน้องพยาบาลนะครับ นิสัยดีใจดีนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ นี่ให้ท่านชมนะครับก็คือไหนก็ ขอบคุณท่านที่สั่งนะครับแล้วก็ทำให้วัดได้มีต้นไม้นะครับเพิ่มความเขียวให้กับโลกนะครับ ท่านผอ.อนุสรณ์นะครับผอ.ประเทืองนะผอ.นิติพัฒน์ผอ.ชลาธรผอ.ชุติการผอ.นุจรี อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับท่านผอ.ชนินทรผอ.พุทธชาติผอ.อนุสรณ์นะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับเนื่องจากว่า เป็นหน่วยงานของผมเองนะครับ ตอนนี้เป็นของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขสมุทรปราการจำกัดนะครับ ตอนนี้ไซคอมแพคนะครับของชมรมจริยธรรมสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมือง นะครับมาดูด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้อีก2ต้น นะครับในขั้นตอนก็จะต้อง มีการถ่ายรูปป้ายหน้างานนะครับเพื่อ ให้คนที่สั่งได้ทราบกำหนดการด้วยแล้วก็ไม่ผิดงานนะครับ ด้านนี้เป็นไทรจีนนะครับ เป็นไทรจีนนะขอบคุณท่านผอ.ชนินทร์จินดารัตน์นะครับ ไทรจีนเป็นไทรใบกลมนะครับจะ โตช้าแล้วก็หายากนะครับมีความสวยพอสมควรนะครับตัวนี้ ไทรจีน ต้นนี้เป็นของผมเองนะครับ ต้นล่ำซำนะครับ ดูด้านนี้นะครับอันนี้ ต้อง กราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ให้ความเมตตานะครับใช้ บริการหรีดต้นไม้นะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ต้นนี้นะครับ ไทรหัวใจเศรษฐีนะครับท่านผอ.รุจิราสุขสมโสต ครับ มาดูด้านในต่อนะครับ ด้านในก็ อันนี้จะเป็น ช้อนเงินช้อนทองนะครับของ อบต.แพรกษาใหม่นะครับ ขอบพระคุณท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับท่านกำรณมั่งมีสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับ ช้อนเงินช้อนทองแล้วก็ท่านผอ.กิตวีนะครับเป็นต้นโมก นะครับดอกจะบานประมาณวันพฤหัสบดีนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับของท่าน เสน่ห์จันเงินนะครับอดีตสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ เป็นช้อนเงินช้อนทองเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นหรีดดอกไม้ ครับก็กราบขอบคุณท่านที่ติดตามชม ช่อง YouTube ของหรีดต้นไม้แพรกษานะครับสำหรับวันนี้นะก็คง จะให้ท่านชมเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ